เป็นจั่งใดครับ บรรยากาศเบิดมื้อมื้อนี้ การท่องยุทธภพ
ดูจากหน้าเลยนะครับ มีแต่ขี้ฝุ่นครับผม
ไม่น่าดูเลย
โอ้ไม่น่าดูครับ ความหล่อของผมนี่เมิดกันเลยครับ
ไม่น่าดูเลยเศร้าทายครับเอาคนนี้ครับเป็นแนวใดครับเฮา
เมื่อยครับ
เมื่อย
รอเมิดมือ
อันนี้ช่องหยังเกาะ
แอร์ Backpacker ผมแอร์คนลุยป่า
Air Backpacker ครับเออบ่ได้
ครับผม
พี่ก็ตั้งชื่อยากโพด
แอร์คนลุยป่าก็ได้ครับ
บ่ยากดอกบ่ยากดอก
มันมันมีทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทยครับ
อันนี้แหละ
โอ้ไอ้นี่นะ
พอแล้วครับให้ซ้ำนั่นแหละครับ อันนี้นะครับ
เข้าห้องน้ำมัดมือครับมื้อนี้นะเจ้าเป็นหยัง
อันนี้คือ อย่างนี้ ลูกหมู
สุ ลูกหมูครับเข้าห้องน้ำทั้งวันท้องเสียครับ
โอ้ลืมผมลืมผมพานหมีเนี่ยผม
มา มาต่างถิ่นครับ อันนี้พานมีครับสองอันที่แรกนะครับ อันที่ว่า
รอรอนี่พานหมีนะครับ
หน้าตาเบิ่งบ่ได้นะครับเบิ่งบ่ได้ครับ
โอ้ย
นี่แหละครับ เป็นบรรยากาศการเดินทางครับกับเมื่อยๆค่ำๆครับ ออกมาจากอ่า บ้านปากล่าครับหมู่บ้านสุดท้าย กลางหุบเขาครับถือว่ากลางหุบเขาก็แล้วกันครับ เพราะว่าฝั่งสปป.ลาวก็เป็นกลางหุบเขาฝั่งไทยก็เป็นหุบเขาคือกันครับ อยู่ในซอกอยู่ในหลืบอยู่ริมฝั่งโขงครับก็ผู้ใดที่อยากเห็นผู้ใดที่อยากรู้ก็กลับย้อนกลับไปเบิ่งคลิปก่อนหน้านี้ครับทุกคนครับย้อนกลับไปเบิ่งคลิปก่อนหน้านี้สำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมก็จะพาเข้า กลับเข้าหมู่บ้านลับแลอีกครับ เพราะว่าหมู่บ้านลับแลเขาจะมีงานกฐินครับ งานกฐินซึ่งก็จะมี อ่า ผู้คนนี่ ชาวบ้านเนาะมาเฮ็ดบุญมาร่ำมาเฮ็ดพิธีอยู่นั่นครับยามมื้อแลงครับ ทุกคนครับมื้อนี้นะเฮาสิพาไปเบิ่งสาวงามครับ สาวงามบ้านเอ่อหมู่บ้านลับแลครับ หรือว่าหมู่บ้านลึกลับกลางหุบเขาครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับเพิ่นสิมาร่ำให้เบิ่งมื้อนี้ ยามมื้อแลงครับเดี๋ยวกินข้าวแล้วก็จะพาเข้าไประยะทางตอนนี้ก็อีกสักประมาณ สี่สิบกิโลครับเข้าไปลึกลับมาก แต่ผมสิบ่ได้ถ่ายเบิ่งนะครับเพราะมันมืดจะไปถ่ายทีเดียวตัดภาพไป แล้วบ่เข้ากล้อง
เราเล่นเลย
นี่ครับผม การกินผัดกะเพรา
เฮ้
เราต้องสุดยอด
ยนี่แหละนี่แหละมันก็เข้าห้องน้ำแล้วจักหน่อยยากกูอีกก็ดิอดฮอดวัดอยู่บ่
ไม่ไหวก็แวะวัดก่อนนะครับ ก่อนจะลงก็แวะวัดก่อน
เบิดมื้อครับเดี๋ยวก็กินก็อยากขี้กวนอนหมู่ล่ะหิวนะอยู่บ่ได้ครับคนอ้วนครับกินนี่ต้องพิเศษอย่างเดียวอะนะแล้วก็พอกินแล้วก็ยากอีกบัดนี้ ท้องไส้ปั่นป่วนอีกหาหมู่แล่นเข้าห้องน้ำบัดนี้
ไกล ห่างกันครั้งใด
จะถูกป่าไม้จับก็เพราะแบกหินนี่แหละ ติดข้องกับหลวงตาไหมนี่
ดังบุญพาได้มาพบนวลนางสวยสำอางถึงใจหนักหนากามเอาเนื้อมังบ่เปื่อนลูกสาวว่างามคักแค่นา ผู้สาวสีเมืองใหม่ ตำบลนาคำสัง ก็งามบ่ยอก็ต่อแก่งคอก็งามจำใจหน้ามนมนแม่ตำบลดอนใหญ่ผู้สาวต่อคำลาย เขาก็ว่าดินคุณนาดังบุญพาได้มาพบนวลนางสวยสำอางซึ้งใจหนักหนา สาวสีเมืองไม้
ครับ ก็มื้อนี้นะครับเป็น นิมิตหมายอันดีนะครับที่ท่านนายอำเภอศรีเมืองใหม่ นะครับได้ เสียสละเวลานะครับมาเป็นประธาน จุดเทียนชัยแล้วก็ ขับกล่อมให้กับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮานะครับที่อ่า
นี่ครับทุกคนครับภาพบรรยากาศก็คือตั้งแต่มื้อวานครับตั้งแต่เช้ามื้อวานบรรยากาศวิถีชีวิตการใส่บาตรการอ่าไปเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนยามมื้อเช้าครับของชาวบ้านดงนาครับแล้วก็บรรยากาศเมื่อคืนก็เป็นวิถีแบบบ้านๆครับวิถีบ้านๆในงานอ่ากฐินครับหนึ่งปีสิมีครั้งหนึ่งครับต้องมีการทอดกฐินทุกวัดก็ต้องมีครับเจ้าอย่างเช่นวัดสวนหินผานางคอยนี่เพิ่นก็อ่ามีสองหมู่บ้านครับเบิดนี่นะมีสองหมู่บ้านที่มาโฮมมาร่วมกันก็อาจจะมีคนทางนอกมาประปรายอยู่ครับแต่ว่าก็น้อยครับเพราะว่า เอาก็ตรงๆก็คือผู้ใดที่ติดตามผมก็จะจะเห็นครับจะเห็นว่าทางมาน่ะมายากยากครับมายากแล้วก็ไกล ถือว่าไกลมากก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านลับแลหมู่บ้านลึกลับอีกหมู่บ้านหนึ่งครับท่ามกลางหุบเขาครับอย่างเช่นที่ผมจะให้เบิ่งตรงหน้านี่มันก็เป็นอย่างที่ผมบอกอีหลีเด้อครับทางเข้ามาแล้วก็ รอบๆก็มีแต่หุบเขานะครับนี่ครับเบิ่งตรงหน้าครับทางขวามือนี่ก็จะเป็นอ่าพญานาคครับ พระยาอานันต์ อิหยังนี่อ่านบ่ออกครับ นาคราชเพิ่นว่า มันอยู่ไกลครับอ่านบ่ออกแล้วก็ทางที่เห็นตรงหน้าก็เป็นแม่น้ำโขงครับแม่น้ำโขงฝั่งซ้ายก็จะเป็น อ่าสปป.ลาวครับฝั่งขวาก็จะเป็นฝั่งไทยครับน้ำโขงไหลยาวไปเรื่อยๆครับน้ำโขงอยู่นี่บ่กว้างแรงปานใดเดะครับแต่ว่าบรรยากาศนี่สวยงามมากจะมีแต่เทือกเขาทั้งหมดเลย ข้ามไปฝั่งลาวก็เทือกเขาข้ามมาฝั่งไทยก็เทือกเขาครับสวยมาก